สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mister Jodoi Channel นะครับ วันนี้นะครับ พอดีศิษย์ขอมาเยอะมาก เรื่องของ Bitcoin นะครับ แล้วก็บล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็การโอนเข้ากระเป๋าตังค์ทำยังไง วิดีโอนี้ผมก็จะมาทำให้นะครับ โอเค ก็เริ่มต้นนะครับ แต่ผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนิดนึงนะครับ มาเริ่มกันเลย ซึ่งก็เข้าไปที่เว็บไซต์ผมนะครับ jodoi dot org นะครับ ก็แนะนำว่าเข้าไปนะครับ โอเค ในเว็บไซต์ผมนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็วิธีการขุด Bitcoin ด้วย CryptoTab นะครับ ซึ่งการที่ได้ Bitcoin มาเนี่ย มันก็มีอยู่นะครับ สักสองวิธีนะครับ ก็คือจะขุดจากทำเป็นฟาร์มนะครับ ขุดฟาร์มนะครับทำฟาร์มขุดเหรียญหรือว่าซื้อจากตลาดขายเหรียญ Bitcoin ก็ได้นะครับ อย่างเช่นของคนไทยเนี่ยก็จะมีตัวตอนนี้เป็นที่นิยมก็คือตัวอ่า Bitkub นะครับก็ได้ หรือก็จะขุดนะครับ ซึ่งการขุดเนี่ยขุดเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็มีสองอ่ามีหลายวิธีขุดด้วยใช้ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ ใช้การ์ดจอก็ได้ ใช้ฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับอ่านี่คือหน้าตาของตัว CryptoTab อันนี้ใช้เป็นเบราว์เซอร์นะครับ ใช้ ซี พี ยู ขุดนะครับ ไปอ่านตามในบทความผมได้ ตอนเปิดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถตั้งการขุดนะครับ สักครึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดว่าทำงานไปด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ทำงานก็เปิดเป็น max maximum เลยก็ได้นะครับ การถอนนะครับ ตามนี้นะครับ คลิกไปมันจะมี withdraw เนี่ยครับตัวนี้การถอน อันนี้คือผมให้ดูในจากตัวโน้ตบุ๊กนะครับตอนกดถอนเนี่ยเงื่อนไขการถอนเนี่ยมันจะต้องมีเหรียญจำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ตัว บี ที ซี นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูจากตัวที่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดที่ผมทำนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ จากตัวมือถือกันนะ ตัวมือถือรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจากตรงมือถือให้ให้ดูว่าตัวที่ผมติดตั้งในมือถือนะครับโอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับอ่าอันนี้นะครับ จากมือถือผมเอง ผมไปแคปวิดีโอหน้าจอมือถือมา ก็เหมือนกันครับ มือถือก็เปิดเว็บไซต์ผมได้ jodoi dot org เหมือนกัน เปิดได้เหมือนกันนะครับ ก็ไป jodoi dot org ผมเขียนบทความไว้เป็น Bitcoin และวิธีการขุดด้วย CryptoTab นะครับ ซึ่ง CryptoTab เนี่ยมันเป็นเบราว์เซอร์ นะครับ CryptoTab Browser ซึ่งใช้ไม่ยากนะครับ จะติดตั้งในในโน้ตบุ๊กก็ได้ ในมือถือก็ได้ ซึ่งตัวนี้ดีอย่างคือใช้ ซี พี ยู ในการขุด โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เปิดให้ดูบทความที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีได้สองวิธี จะซื้อจากตลาดขายเหรียญ Bitcoin โดยตรงก็ได้ ถ้าของคนไทยง่ายสุดก็ตัว Bitkub นะครับ Bitkub หรือว่าจะทำฟาร์มขุด ซึ่งจะใช้การ์ดจอขุด ใช้ฮาร์ดดิสก์จุด แต่ถ้าตัวนี้นะครับ CryptoTab ใช้ ซี พี ยู ขุดนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมให้ดู อันนี้อ่านนะครับ วิธีการวิธีการติดตั้งทำไงก็ไม่ยากนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ในบทความผมอืมอ่ะอันนี้ผมเปิดโปรแกรมจากในมือถือนะครับ CryptoTab ในมือถือ ทุกคนก็ไปโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้หน้าตานะครับ จะมี CryptoTab นะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้คือทำงานอยู่นะครับ ถ้าใครอยากให้ speed เร็วขึ้น ก็ไปนะครับ เพิ่ม speed แต่ว่าต้องเสียเงินนะครับ ต้องเสียเงินนิดหนึ่งมีค่าใช้จ่าย ก็คำนวณดีว่าคุ้มหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยใช้เป็นมือถือ Android นะครับ ถ้าคูณสองมันก็จะได้ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าแรงขุด อ่ะเข้าเมนูการถอนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ การถอนนะครับ ต้องมีจำนวนที่จะถอนได้คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง บี ที ซี นะครับ ศูนย์สี่ ตัวถึงจะถอนได้ จะขึ้นมาคล้ายๆหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงนะครับ มันจะไม่มีให้ใส่ Bitcoin Address ซึ่ง Bitcoin Address เนี่ย เราต้องมีแอปพวกเป๋าตังก่อนนะครับ Bitcoin Wallet ก่อน แต่ถ้าใครมี Bitkub เนี่ย เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูว่าโอนเข้า Bitkub นะครับ ตัว Bitkub อ่า ต้องไปสมัครก่อนนะครับ อ่า นี้หน้าตาผมเปิดตัว Bitkub ของผมขึ้นมานะครับ นะครับเนี่ยครับ Bitkub ก็จะเป็นนะครับ ซื้อขายพวกเหรียญต่างๆ เราก็ไปผูกกับบัญชีกสิกรด้วยนะครับ ก็ไปติดต่อกับทาง Bitkub ให้ผ่านก่อน ผมจะเข้าเมนู Wallet ด้านล่างให้ดูนะครับ เมนู Wallet ด้านล่าง อันนี้หน้าตาหน้าตาของ Bitkub บนมือถือนะ หน้าตาบนมือถือกับบนบนโน้ตบุ๊กก็จะแตกต่างกันนะครับ เนี่ย ผมเข้ามาตรงเมนู Wallet ด้านล่างนะครับ มันจะมีนะครับ มาก็เลือกตรง บี ที ซี ผมจะทำกันก็ไปกดตรงฝากนะครับ ผมกดตรงฝากแล้วมันจะมี address อยู่นะครับ สังเกต address ผมนะครับ จะขึ้นต้นด้วย สาม บี อาร์ ลงท้ายด้วยเบอร์สี่นะตรงนี้ครับ ก็ copy ไป copy ไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรมนะครับ ก็ง่ายๆคือไป copy address ของ บี ที ซี เราที่อยู่ในไอตัว Bitkub มานะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ มาใส่ตรง Bitcoin address ของ CryptoTab นะครับแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้เลข address ของผมนะครับ ส่วนตรงจำนวน Bitcoin เนี่ยผมก็กด maximum เลยแล้วกันนะครับ maximum หรือจะพิมพ์เองก็ได้ นะครับศูนย์สี่ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเลขขึ้นไปนะครับอันนี้ผมถอดแล้วทีนี้ก็ต้อง confirm ก่อนว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า ครับก็กด confirm ก่อนเลือกนะครับอย่างอันนี้เขาบอกว่าให้เลือกภาพที่มีจักรยานยนต์ใช่ไหมผมเลือกไป นะครับโอเค ทีนี้การโอนเนี่ยมันต้องมีการ confirm อีเมลนะครับ confirm อีเมลด้วย นะครับ confirm อีเมลยืนยันทางอีเมลนะครับ ตอนนี้จะส่งแล้วผมกดติดต่อนี้ปุ๊บมันก็จะไปส่งอีเมลไปซึ่งถ้าไม่เกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับมันจะมีอีเมลไปถึงอีเมลเรานะครับ อย่างผมเนี่ยผมใช้เป็น Gmail นะ Gmail นะครับ เนี่ย CryptoTab มาแล้ว นะครับเพราะจะมีเมลใหม่ครับ CryptoMap ของฉันนะครับก็กด confirm withdraw นะครับ confirm การถอน นะครับ ถ้า confirm ถูกต้องเนี่ย นะครับผมก็กดโอเคเลยนะครับ confirm ถูกต้องก็รอนะครับก็รอจน แล้วแต่นะครับไวสุดก็วันหนึ่งนะครับ ไวสุดก็วันหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ โอเคขั้นตอนการถอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมถอนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอีกทีนึง นะครับนี่ผมมีคิวการถอนอยู่สองอันเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะไม่ถ้าถ้าจำนวนเงินจำนวนอ่า บี ที ซี ไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่มีช่องให้ใส่นะครับ จะไม่มีช่องให้ใส่ ไม่มีช่องให้ใส่ address นะครับ ก็รอจนจำนวนถึงค่อยทำการถอนอีกครั้งหนึ่งถ้าถอนได้นะครับจะขึ้นว่า complete ไอ้ตัวที่ขึ้นว่า complete นี่คือถอนสำเร็จนะครับ ถอนสำเร็จขึ้นว่าตัว complete เห็นไหมครับมี confirm เห็นไหมมีผมมี confirm สองอันนะครับอันนี้ดูตรงเมนู payment history ที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้ โอเคตรงนี้จะดูจากในมือถือก็ได้โอเคนะครับ อันนี้ address นะครับสามารถดูประวัติได้ตรงคริปโตนะครับ ดูกดอันนี้กดด้านบน ประวัติการการการรับอันนี้คือถ้ารับสำเร็จนะครับอันนี้คือ complete อันนี้ผมดูของเก่านะที่ อ่าไอ้ตรง CryptoTab โอนมานะครับอันนี้โอนมาเข้าที่ตัว ไอ้ตัว Bitkub ของผม อ่าอันนี้ซื้อขายซื้อขายเหรียญของ Bitkub นะครับ โอเค โอเคนะครับก็หวังว่าคงพอเข้าใจกันพอสมควรนะครับ พอดีว่าศิษย์หลายคนถามมามากๆว่าจะโอนยังไงย้ำอีกทีนะครับ ไอตัว CryptoTab เนี่ยจะโอนได้ต้องยอดถึงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขึ้นไป ผมแนะนำก็คือถ้าถึงนะครับก็ก็กดถอนเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอจนเยอะๆนะครับเพราะว่า อันนี้มันจะมีว่าจำนวน อยู่ที่ความคับคั่ง network ด้วย นะครับข้าง network ด้วย โอเคครับ ก็หวังว่าวันนี้ได้ความรู้พอสมควร พบผมอีกครั้งได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ